จบครบเรื่องงานครัว ทำกินทำขาย อิ่มอร่อยประหยัดไปกับช่อง Asia Food Secrets ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ยเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะอุ๋ยก็มีเมนูมาแนะนำค่ะทำง่ายจะทานกับข้าวสวย ข้าวต้ม หรือจะข้าวเหนียวก็อร่อยค่ะ หมูรวนเค็มค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบนะ จะมีแค่หมูและใบมะกรูดเท่านั้นเองค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูวิธีการหั่นหมู หมูสามารถใช้ส่วนไหนก็ได้ สะโพก สันคอ สันนอก ได้เหมือนกันหมดเลยนะ สำหรับใครที่ชอบทานมันก็อาจจะใช้เป็นสันคอ ใครไม่ชอบทานมันเท่าไหร่ก็อาจจะใช้เป็นสะโพก วันนี้ใช้เป็นส่วนของหมูสะโพกค่ะ ชิ้นหนึ่งอุ๋ยซื้อมานะ 700 กรัมค่ะ เราหั่นค่ะ เหมือนเราจะหมักหมูทำพวกหมูกระเทียม หรือทำเมนูต่างๆนะ แต่เวลาหั่นหมูรวนเค็มตัวนี้ค่ะ เราจะหั่นหนาหน่อยค่ะ ความหนาค่ะ ประมาณครึ่งเซนค่ะ ชิ้นก็อย่าเป็นชิ้นแผ่นใหญ่มากนะ เราจะทำเมนูนี้ค่ะ ไม่ให้เหนียวนะ เราจะหั่นขวางลายเส้นนะ เพื่อนๆสังเกตนะลายเส้นเห็นไหม เราจะไม่หั่นทางนี้นะ เห็นป่ะ ให้เราหั่นขวางเส้นค่ะ เวลาเราทำเมนูค่ะ หมูเราจะได้ไม่เหนียวนะ หลังจากที่เราหั่นหมูเรียบร้อยแล้วค่ะ หากระมังเลยค่ะ ค่ะ เราจะใส่นะผงปรุงรสค่ะรสหมูนะผมจะใส่ผงปรุงรสรสหมูค่ะ1ช้อนค่ะ ซอสฝาเขียวค่ะ2ช้อนนะ และเกลือค่ะ ครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วเราก็ขยำส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ หลังจากที่เราขยำจนทั่วแล้วนะ ให้ใส่น้ำส้มสายชูค่ะ ลงไป2ช้อน และน้ำมันค่ะ ใช้เป็นน้ำมันมะกอก น้ำมันรำข้าว หรือจะเป็นน้ำมันดอกทานตะวัน น้ำมันถั่วเหลืองได้เลยค่ะ2ช้อนค่ะ การใส่น้ำส้มสายชูลงไปนะ จะทำให้หมูของเรานุ่มขึ้นค่ะ แต่สูตรนี้นะ เราต้องการหมูที่แบบแห้งๆหน่อยค่ะ แต่ไม่เหนียวนะคะ แล้วเราก็ขยำเลยค่ะ เราไม่ได้ต้องการความนุ่มมากของหมูนะ เราต้องการแค่ความนุ่มกำลังพอดี แต่ถ้าเกิดใครบอกว่าชอบแบบที่มันนุ่มๆหน่อย สามารถเติมน้ำลงไปเลยนะ การใส่น้ำลงไปค่ะ มันจะทำให้หมูค่ะ นุ่มขึ้นนะ แต่ทีนี้อุ๋ยต้องการนุ่มกำลังดีแล้วก็ไม่เหนียวค่ะ ก็จะใช้แบบแห้งๆแบบนี้เลยนะ ให้นวดไปค่ะ ประมาณสัก 2-3 นาทีนะ หลังจากครบแล้วนะ ให้เพื่อนหมักไว้แบบนี้เลยค่ะ ในอุณหภูมิห้องปกติแบบนี้เลยค่ะ ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ หลังจากเราผ่านมา ประมาณ 30 นาที ตั้งกระทะค่ะ และเทน้ำมันลงไปเลย แล้วเรารอให้น้ำมันร้อนค่ะ เมื่อน้ำมันร้อนแล้วนะ ให้หรี่เป็นไฟกลางค่ะ และใส่หมูลงไปทอดเลยค่ะ ตอนที่เราใส่หมูลงไปใหม่ๆนะเพื่อนจะสังเกตได้เลยค่ะว่าน้ำมันของเราจะดูข้นๆนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราทอดจนหมูของเราแห้งค่ะ สังเกตดูนะเห็นไหมว่าน้ำมันของเราดูข้นๆแบบนี้ ไม่ใสนะ ไม่ต้องตกใจไปค่ะ เดี๋ยวเราทอดหมูของเราจนแห้งค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมเพื่อนสังเกตดูค่ะ เราจะคล้ายๆเหมือนการต้มหมูเลยนะ นี่ค่ะ เมื่อเรารวนมาได้สักพักหนึ่งสังเกตดูไหมว่าน้ำมันเขาจะเริ่มใสขึ้น นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมเราทอดมาค่ะ หมูเราเริ่มแห้งแล้ว น้ำมันเริ่มที่จะใสแล้วเห็นไหมคะ น้ำมันสามารถนำไปทำกับข้าวได้นะ เวลาเพื่อนๆใช้ก็ให้ใช้เป็นน้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันมะกอก หรือจะเป็นน้ำมัน ดอกทานตะวันได้เลยนะ ที่ใช้เป็นน้ำมันที่เราใช้ผัดกับข้าวนะ เพราะว่าถ้าเกิดน้ำมันเหลือค่ะ เราจะได้เก็บไว้ผัดกับข้าวค่ะ ได้นะไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะทอดค่ะ ให้หมูของเรานะแห้งค่ะ หลังจากที่หมูของเรานะ สีเขาเริ่มออกเกรียมแล้วเห็นไหมคะ สีเหลืองสวยน่ารับประทานแล้วค่ะ ชอบความแห้งประมาณไหนตามสะดวกเลยนะ ใครชอบแบบแห้งๆหน่อยก็สามารถทอดต่อได้เลยค่ะ ก่อนที่เราจะนำขึ้นค่ะ ให้โรยใบมะกรูดลงไปเลย แล้วเราก็หมั่นคนเลยค่ะ จนกว่าใบมะกรูดของเราจะกรอบค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่ใบมะกรูดของเรา สุกกรอบแล้วนะ เราก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ แล้วเราก็ตักขึ้นเลยนะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ